จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณตัวเดียววิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะตัวเดียวเดินล่างในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ 63 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำตัวเดียวเลยนะคะ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณตัวเดียวเดินล่างนะคะสำหรับสูตรนะคะเอาหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกกับเก้าคงที่นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าตัวเดียวของตัวเดียวเดินล่างของเราในวันนี้สำหรับสูตรคำนวณคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะ หลักแสน เอาตัวเลขบวกเลยนะคะจะได้ไม่ยาวนะคะตัวเลขบวกเลยนะคะท่านผู้ชม หลักแสนนะคะเลขห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสอง สิบสาม สิบสามบวกสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหกได้ตัวเลขเด่นหกนะคะตัวเดียวสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมาออกหกแปด การคำนวณตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขหกนะคะผลออกหกแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เลขเด่นของเรานะคะตัวเลขหกนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหกแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขสี่ สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ สิบห้า สิบห้าบวกสี่ สิบเก้า สิบเก้าบวกห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้า สี่สิบได้เลขศูนย์นะคะ สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมาออกศูนย์หก สำหรับสูตรคำนวณตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เลขเด่นของเราที่คำนวณมานะคะตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่าง รางวัลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์หก เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลขห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ด สี่สิบ ย <coughs> ขอโทษนะคะ ขออีกครั้ง หลักแสนเลขห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวก เจ็ด สามสิบ สามสิบบวกอีกเก้านะคะ สามสิบเก้า ได้ตัวเลขเด่นเก้าสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะ ออกเก้าสี่ สำหรับการคำนวณสูตรตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ ผลออกเก้าสี่ เพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรในงวดนี้เลขเด่นของเรานะคะ ตัวเลขเก้าเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่าง รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสนเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบบวกอีกเก้านะคะ ยี่สิบเก้า ได้ตัวเลขเด่นเก้า สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมาออกเก้าแปด การคำนวณสูตรตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้นะคะ คำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขเก้า ผลออกเก้าแปด เพราะฉะนั้นการคำนวณตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้ เลขเด่นของเราที่คำนวณมานะคะ เลขเก้านะคะ ในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่าง รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวก แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสิบสามบวกเจ็ด สี่สิบ สี่สิบบวกแปด สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกเก้า สี่สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ได้ตัวเลขเด่นเจ็ด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะ ออกเจ็ดเจ็ด ในงวดนี้ได้เจ็ดเบิ้ล สำหรับสูตรคำนวณตัวเดียวเดินล่างในงวดนี้นะคะ คำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขเจ็ด ผลออกเจ็ดเจ็ด เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนะคะ ในงวดนี้เลขเด่นของเราที่คำนวณมานะคะ ตัวเดียวเลขเจ็ดนะคะ เข้ามาในตำแหน่งของรางวัลเลขท้ายสองตัวเต็มๆนะคะ ออกเจ็ดเบิ้ลนะคะ ในงวดนี้ จ้ะ สำหรับสูตรคำนวณนี้ตัวเดียวเดินล่างนะคะท่านผู้ชม ส่วนมากตัวเลขเด่นของเราที่คำนวณมานะคะ เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ ห้างวดผ่านมาแล้วนะคะ จะเดินมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็เรามาลุ้นกันต่อนะคะ ตัวเดียวเดินล่างนะคะ ในงวดถัดมานะคะ จะมาอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมรอลุ้นกันนะคะ แต่ห้างวดผ่านมาแล้วนะคะ จะเดินมาในตำแหน่งของหลักสิบล่าง ตัวเดียวเดินล่างของเรานะคะ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ หลักแสนนะคะเลขห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหก สิบห้า สิบห้าบวกแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสาม ได้ตัวเลขเด่นเลขสามนะคะสำหรับผลออกเรารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม การคำนวณตัวเดียวเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะ เลขเด่นตัวเดียวนะคะ เลขสามนะคะ เลขสามนะคะจะเดินมาในตำแหน่งเลขท้ายสองตัวหรือไม่นะคะสำหรับสองตัวล่างในงวดนี้นะคะ เลขสามนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขสามตัวเดียว ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ